สวัสดีนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ kcgold gallery วันนี้ผมจะพาทุกๆคน เข้าไปดูการทำงานเหล็กของ kcgold gallery กันนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะแนะนำวิธีการทำงาน เบื้องต้นของการทำงานเหล็กนะครับ ตั้งแต่ร่างรูป ตัดชิ้นงานขึ้นรูปเคาะชิ้นงานนะครับ จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ เพราะวันนี้เราทำขั้นตอนกันไม่เยอะมากนะครับ ไปดูวัสดุที่ใช้เครื่องมือที่ใช้ในการทำงาน หากใครสนใจงานเหล็ก หรือคิดที่จะทำงานเหล็กก็ตามมาดูในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ
สำหรับการทำงานประติมากรรมเหล็กเนี่ยนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องเลือกวัสดุที่ใช้ก่อนนะครับว่า วัสดุชนิดไหนนะครับที่เหมาะกับการทำงานที่เราต้องการจะออกแบบนะครับ สำหรับงานชิ้นนี้ผมเลือกวัสดุเป็น เหล็กซิงค์นะครับ เนื่องจากคุณสมบัติของเหล็กซิงค์เนี่ยจะมีความยืดหยุ่นสูงเวลาเราเคาะขึ้นรูปนะครับ จะทำให้เหล็กที่แข็งๆนี่อ่อนนุ่มลงได้นะครับ ขั้นตอนแรกให้เราร่างภาพนะครับ ตามแบบที่เราได้ออกแบบเอาไว้นะครับ อย่างชิ้นนี้ผมได้ออกแบบไว้เป็นรูปของ ต้นไม้ชนิดหนึ่งนะครับ คือกระเช้าสีดา เราก็มาแกะแบบทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับว่า ส่วนประกอบของกระเช้าสีดามีรายละเอียดเป็นยังไงบ้าง เสร็จแล้วเราก็มาร่างลงบนแผ่นเหล็กแล้วเราก็ทำการตัดนะครับด้วยเครื่องตัดพลาสมานะครับ ซึ่งในรายละเอียดของการใช้เครื่องมือนะครับ แต่ละชนิดเดี๋ยวผมจะทำแยกคลิปวิดีโอให้ต่างหากก็แล้วกันนะครับ ในวิดีโอต่อๆไปนะครับ หลังจากที่เราได้ชิ้นงานจากการตัดมาแล้วนะครับ แล้วเราก็ นำชิ้นงานมาเคาะขึ้นรูปนะครับ เทคนิคการเคาะก็คือเราก็จะเคาะในแบบ รวมๆก่อนนะครับ ให้ได้รูปทรง ประมาณหนึ่งนะครับ แล้วค่อยมาไล่เก็บรายละเอียดทีละนิดทีละหน่อยนะครับ ให้ได้ detail ของตัวงาน ให้ได้ texture ให้ได้พื้นผิวนะครับ เมื่อเราได้รูปทรงแล้วนะครับ เราก็ไล่มาเก็บ texture นะครับ ของผมเนี่ยผมจะทำให้เป็น texture แบบนูนๆนะครับ เวลาเราลงสีหรือเราปัดสีเนี่ย มันจะสวยนะครับ แล้วก็มีการคัดร่อง ซึ่ง detail การคัดร่องเนี่ยเราก็จะใช้เครื่องมือนะครับมาช่วยในการคัดร่อง ซึ่งผมเองจะสร้างเครื่องมือขึ้นมาเองนะครับ เป็นการทำร่องแล้วก็มีเหล็กตีสกัดร่องลงไปนะครับ เป็นงานร่องลึกนะครับ เพื่อเจาะ detail ของตัวผลงาน ซึ่งเพื่อนๆท่านไหนนะครับ อยากให้ผมเจาะ detail เรื่องการสร้างเครื่องมือแบบไหนก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเจาะ detail เรื่องของการทำเครื่องมือมาใช้นะครับ ให้ทุกๆคนได้ดูกัน
เอาละครับสำหรับวันนี้ผมนำเสนอให้ทุกคนได้ดูเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับการทำงานศิลปะเหล็กนะครับ เป็นการทำพื้นฐานเบื้องต้นการเคาะขึ้นรูป สำหรับใครที่สนใจที่จะทำงานเหล็กนะครับ ก็ตามรับดูรับชมได้นะครับ ในวิดีโอของ kcgold gallery ในครั้งต่อไป ผมจะนำเทคนิคดีๆ มานำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับดูรับชมนะครับ ในงานของ kcgold gallery นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับ YouTube ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อท่านจะได้ ไม่พลาดในการชมวิดีโอในครั้งต่อไปของ kcgold gallery ฝากติดตามผลงานของ kcgold gallery ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ